กรรมการว่าให้ดีเด้อนักมวยหอบสิลงมุมเลย เพิ่นว่าให้เฮาล้ำทั้งสันเพิ่นมาว่าให้ลองพี่พี กำนันก็ได้เป็นแล้วนี่นะ นายกก็ได้เป็นแล้วนี่นะเปียงจังหลงสาวหลงข้าวคักแต่เดี๋ยวเนี้เทียด
ใครใครตัวข่อยบ่ว่าละเพิ่นไปพร้อม มันเฮ็ดได้หลายแนวนะ <laughs> อะไรเห็นใหม่ๆไอ้แก้มน้องใหม่ๆ แถวบ้านไผ่เมืองพ้นไปเห็นทุกคนกับบ่คือแก้มใหม่ๆบายันชันไล ละอบไหลมาท่าบัดหอมกินนางมาละมันเมื่อยมาโน ลงมอยมอย โอ้ยเฮียข่อยขึ้นไหลแต่ว่า มันร้อนนะ <coughs> โอละนอ
ไปไหน
หานวลเอ๋ย
หิวจังเลยทั้งเที่ยงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไป
ว่างใดก็สาวมาลำสุวรรณ เฮานี่เป็นผัวเมีย <laughs> เป็นผัวเมียกันต้องเป็นครูปรึกษาถึงเวลาเจ็บเป็นต้องเป็นผัวคว้าล่างยังมาทั้งสองข้างคือกันกับบาปตาซ่าน้ำกันนอนตอนสองของเกินเสมอมีผัวแล้วก็จะไปเที่ยวเพ้อมีไม่ใจสองมีเมียแล้วก็จะไปเที่ยวเพ้อมีไม่ใจสองมันพี่ข้องผัวเมียช่วยเหลือบ่มีได้ไปผู้มีผัวแล้วไปเอาสองข้องไหม ฮีดกะบ่ให้ปองข้องกะบ่ให้สาวจะมันห่างเหตุหลังอันนี้เป็นสาวหมอลำว่ากันย่ำกินเข่าให้ผัวแพ่นกินก่อนนอดสำคัญจะคอยตุยโล่งคุยเจ้าปนป่า ผัวเมียกันก็เจ้าเห็นทั้งสั้นบ่ โอ้เฉพาะเห็นเมียข่อยมาเฮ็ดแล้วแม่เนาะ <laughs> มีหลายย่ำจีนั่นเขามากลับไปปั๊บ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 ได้แถม เล่าฟังเจ้านี่ตัวสั่น แต่ว่าข่อยไปดึงแขนเล่าขึ้นมา <laughs> เห็น ยามนอนนั่นผัวแพงนอนก่อนยามกินเขาก็ให้ผัวแพงกินก่อนผู้เมียนั่นให้ตื่นก่อนผัวแต่ว่าให้นอนที่หลังผัว ยามกินเขาผัวแพงกินก่อนผู้เมียจะคอยตุ้ยลงผุยปนป่าคำหนึ่งนั่นก็ให้ว่าพุทธังคำสองนั่นก็ให้ว่าธัมมังคำสามนั่นก็ให้ว่าสังฆำกินกินนี่กินอย่างจังสิอิ่มกินเขาแล้วยังอันหนึ่งแดงแดง <laughs> ผู้เมียว่าเฮ้ยปันฝ่ายเงี้ยจะของดีวะนะอีสูบยาพุ่นรัก <laughs> ผู้เมียเพิ่นคิดไปนะ เอาอันนี้เป็นเรื่องผัวกับเมียต่อมาหันกับว่าผัวข่อยกระตายเมียเจ้ากระตายมันเป็นธรรมดามือหนึ่งข่อยไปฟังอาจารย์เดา รู้จักอาจารย์เราวะยุแปะบ้านเจ้าน่ะเออเอามาล่ำบ้านน้องสร้างใจบ้านอันนนเพชรนะ เล่ากับว่ากับข่อยไว้เพราะว่ามาล่ำงานตายโอ้ยมาเทศงานตายดิมันเป็นอย่างนี้แหละพอยุ่นเอ้ยขึ้นเกิดมานี่ไม่มีแก่นสารเดี๋ยวก็ตายไปเขาจังว่าพุทโธพุทธังอนิจจัง อนัตตาคนเราเกิดมานี่ไม่มีแก่นสารเกิดแก่เจ็บตายอยู่ได้ไม่นานเราทั่วทุกท่านก็เหมือนกันทุกคนเกิดมาเป็นกายก็ต้องตายเหมือนกันไม่ว่าเราไม่ว่าท่านหนีกันไม่พ้นตายชั่วกี่ทีตายดีกี่หน เกิดมาเป็นคนกันนี้ไม่พ้นความตายหรอกพอยุนเอ้ยพะนะอันนี้ก็เล่าว่าบ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายก็ตายด้วยทางนั้นจะหนีไปทางไหนความตายมันก็ตามจะขึ้นบกลงน้ำมันก็ตามไปทั่ว <laughs> น้ำแต่เพื่อแต่เพื่อลงน้ำกันยังน้ำน้ำเฮาอยู่สันแล้ว อาจารย์เราเทศดีแต่ว่าเป็นเทศทำนองกันเป็นภาษาเมืองโคราชแต่เราก็ยศรอชมชมพ่วงชมเพียงว่าอยู่นี่ <laughs> โอ้ว่าเทศพี่น้องตายสนองก็เลยว่าเว้าสู่กันฟังเล่าก็เลยว่าพุทโธพุทธังอันนี้โอ้ยแน่ กูของ <laughs> บ่มัน พุทโธพุทธังอันนี้จังไม่แน่ร่างกายเกิดแก่นอนแผ่หงายท้องไอ้ที่รถคว่ำก็ตายกันยับกันนอนทับกันเป็นกองไอ้ที่รอดก็ร้องหน้าทุเรศทุรัง จะตายดีตายชั่วตายทั่วทุกคนละนายพลนายพันกันไกลกันทุกอย่างแม้ตั้งแต่แพทย์แต่หมอหลวงพ่อหลวงพี่เมื่อความตายมาถึงที่ก็ต้องมวยมรณังเชื่อเจ้าชาววังเมียขุนนางเมียนายผัวตายหนีเมียไปมีผัวใหม่แม่นั่นหรอกนะเดี๋ยวก็ตายตามกัน คอย คอยคอยรันเจ้าท่วงคอยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปมาเชียวก็เริ่มพูดพ่ออาจารย์เดาบอกสมนี่คอยว่าว่าย้ายหานได้ว่าน้ำกันกับอาจารย์เดาอะนะ บัดนี้เขาเพิ่นไม่คอยตายง่ายผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องป้องไปน่ะ ขั้นคอยตายแล้วมันสิหาผู้มัดมือให้เพิ่นบ่มีมัดตีนให้เพิ่นบ่มีผ้าอาบน้ำผ้าล้างหน้าบ่มีนะเขาเจ้าก็ใส่คอยจังซี่นะเปลี่ยนจังได๋มัดแข้งมัดขาเพราะว่าคนเกิดมานั่นมีแนวหน่วงเหนียวมีแนวของแนวเกี่ยวดึงไว้หลายอันบ่ได้ไปสวรรค์ขอบนิ้วมูนี่เหตุมันเป็นจังซี่ล่ะคุณแม่ศรัทธาจังว่าคนเกิดมามีคนมัดมีแนวมัดผูกเส้นหนึ่งนั่นเป็นลูกคือเสือกผูกคอเส้นสองนั่นแม่นเมียคือปอผูกศอกเส้นสามนั้นเพิ่นบอกคือเสือกผูกขา คนเฮาเพิ่นตายคนตายเพิ่นจังได้มัดหานา มัดเส้นยุขามันหยังพญายุนเส้นผูกขาได้แต่ให้หน้าสาโท งานสร้างบ้านซองเขาของเงินทองงัวควายสร้างมาหมูหมาเป็ดไก่เอิ้นว่าเสื้อผูกขา อันทุกข้อนี่เอื้อนว่าลูกไปทางใดก็จ้องหน้าจ้องหลังแขนข้อจะไปทางใดก็ขึ้นน้ำลูกน้ำหลานมันอันผูกอยู่มีเมื่อนี่มันเมียพะนะเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าวิธีแก้แก้จังไดสะพะใหญ่พะนะข้าเจ้าก็เลยบอกว่าจะแก้จังสี่ตัวยุ่นคันจะแก้ต้องพี่เคาะพี่ไข้คอยแก้ไปเทะเลเทะละหน่อยแต่ที่แรกนั้นคอยค้ำไปค้ำมาแก้จะอยู่ในขาให้หลุดสากอนจังคอยผันคอยพรแก้เส้นอยู่ข้อเส้นนั้นแม่นเมียน้อยจังไดที่ท่านได้เส้นยุขานี่ต้องพิจารณาคือจังเพิ่นว่าละเงินคำเจียวเป็นสมบัติประจำโลกบำบัดโศกทุกข์ห่อนในห้องโลกคนบ่อาจติดตามสนนำคนบ่ตายจากตายแล้วให้นาสาโทเฮือนซ่านบ้านจ้องลูกผัวลูกเมียเอาไปทำอะไรเขาเอาไม่เซ่เขาเจ้าว่าอันนี้ไม่เป็นธรรมดาพุทธองค์จังตรัสได้ว่าสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาแล้วมีแก่มีเก็บมีตายกันทุกถ่วนนาร่วมมาสัตว์แต่ฟ้ารอยเผาแสนพันจะไม่มับดับขันบ่เยินคำฟ้าเป็นสัตว์บ้านสัตว์ป่าบุกน้ำดำดินแม่นสิมีปีกวินแห่ฟันแหล่กับมาไตหงายแพ้ให้ดูกม้วนดินถมตั้งแต่พระโคดมหรือมหาราชอยู่ฟากหอปราสาทชาวราชวังตายกันเหมือนพญางโจรหมดแดงแฉ่งเพิ่นว่าสังขารแต่งให้เกิดมาตายแม่นเจ้านั้นสิมีเงินไหลนะเป็นล้านล้านความตายบ่ได้ยันมีมังลงไปมันเอาเข้ากองไฟเผาหัวจอดจอดจ้างกับไปบ่รอดเชิดตัวคู่บ่าบ่เหลือการเวลาเผาพันวันนา เอาให้น่ะนางเถ่าหรือนุ่มสั่งละหน่อยเล็กเด็กแดงฮอดมือแล้วก็นอนแข็งมาหาค่าที่ว่าเพิ่นตายในไผกะยานอยากเป็นอยากไก่บ่อยากพ่อความตายแต่ไปบ่รอดฮอดมือแล้วก็จอดดับไฟไปเองล่างคนไม่ลมติ่งรถยนต์แลนทับนั่นก็ตายจะมาวางไผวางมันขั้นหอดวางว่าท่านความตายมาหอดสุวรรณเลยเมียนงูจงอางตอดอยู่ผู้อยู่ผาก็ยังมีหมอยาแก่ขึ้นยืนอยู่ได้มาพันน้ำมูเห็นลูกเห็นเมียผู้จะหนึ่งข้าเสือสีกินลงท้องไปหาขัวหมูขัวฟันน้ำหมูให้เสือยำดูโค้งเลยแต่หัวก่อนรอผู้จังหนึ่งอ้วนท่อคือจังหมอแค้นนี่ก็เมียเด้ เออแต่ว่าพ่วนอ้วนตายก่อนไอ้จ้อยก็มีนะ จนไอ้จ้อยเนี่ยได้ไปได้เมียไอ้อ้วนผู้ใจไอ้จ้อยจ้อยตายก่อนไอ้อ้วนก็เหลือจนไอ้อ้วนได้เมียไอ้ผอมมาแหน่อันนี้แหละตั้งแต่บุญสร้างปังหลังล้างคนบ่ไปอยากกันนอนหลับกับบอนเสียงอื้อแล้วก็อ่อนเอเล่ไหลตายบ่เหลือเก่งเหลือกใช้เป็นเหมือนตลอดแต่ว่ากันตายแล้วไปใส่ ผู้ช่างเรื่องก็โอ้ยจังจะไปใส่ผู้เห็นผู้ใดมาบอก มันมาบอกว่าได้ พวกไปตกนรกกับมวลหมอนรกก็จะขึ้นจากหมอนรกนี่เพราะว่าอยู่หันจักว่าผู้สาวแม่ห่างจักว่าแม่ผู้สาวแม่ใหม่จักกระเทยตกน้ำกันมันก็สนุกหมดกันตัวบัดนี้หมอลำประยุทธ์ตัวนี้สั่งพี่สั่งน้องแล้วหมอลำสุวรรณ สั่งไว้ว่าคันแม่งข่อยตายอย่ามัดมือข่อยเด้ออย่ามัดขาข่อยเด้ออย่ามัดข้อข่อยเด้อเป็นหยังกันนี่มันสิลำบ่ได้สนับเป็นหยังจังสิลำลำตัวกันจังว่ามักลำสนับเดี๋ยวนี้ลูกหลานบอกให้เศร้าๆซะพอก็ยันเจ้าลมใส่หาน <laughs> ว่าเพื่อนลำเนี่ยมักหลายตั้งแต่พัดเกิดผู้ใด ว่าพื้นลำเนี่ยมักหลายกว่าหมู่มักแต่นอนอยู่อูกับไปท่าลากาว่าแต่เกิดขึ้นมามักลำเมาโลดมักมักหลายโพดซื้อว่าลำลำมักก็เงินก็ค้ำกว่าแหวนกว่าสร้อยหมู่เพิ่นเป็นนายห้อยขายสิ่งขายของหมู่เพิ่นได้ขายทองขายแพร่ขายผ้าหมู่เพิ่นเป็นนายจานายร้อยนายพันหมู่เพิ่นเป็นกำนันเป็นครูเด็กหน่อยตัวของข่อยยังบ่มากปานลำหมู่เพิ่นบวชไปหาเรียนนักธรรมวินัยธรรมมาครั้งหนึ่งหมอประยุนก็ได้บวชเป็นพระโรงเรียนแต่คำก่อนเมื่อว่าลูกจากนอนหมู่เพิ่นก็คล้องผ้าตัวของข้าเป็นลูกทองก่อนลำเออนะก็ ทองข้องใส่ข้องสอยคอยลูกทองก่อนลำย่ำเมื่อสันจังหันแม่ออกมาเต่าพ่อตั้งแต่สันเข่าหลวงพ่อเลยยะถา ยะถาบัลลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลางเอวเมหมอประยุทธ์หอดวางสัพพี่ก็ยกมือปัวป่าเอาพี่ไหมน้องรักแม่ออกหัวงางาเงี้ยวแตกเป็นสายเพิ่นหลวงพ่อจากไอ้กันไล่ซื้อความบาทพ่อศึกแล้วนี่ก็ฟาดอันละไปหาเที่ยวเรียนลำเว้าพื้นลำนี่มาไกลกว่าเขาสิลำฮอดจนเฒ่าจนแก่จนตายบัดสิตายสิลำล้านลำสั่งตายแล้วเพิ่นหามคอยไปโคกพิพหลอกมาลำสุวรรณ อันหมอลำประยุนก็ยังสินั่งถ้าโอขึ้นลำอยู่เด้ยังสิว่าโอลาดอกเด้อสายคอลันเหลนลูกเต้าบัดเพิ่นหามคอยเขาเราไปชมนกชมหนูไปชมไม่ได้ผู้ชมเครือชมดอกหามไปคอยฮอดโคกพิบหลอกจะหามบังกองฟ้อนเสียดบังอรซอนเบียบจางเทียมแม่สีพันดอนกับที่สับเขาแน่เตยนำล่ำไปจีลำแบบผู้ไทยสูงเนิ่นอีกอยู่บัดเพิ่นจูดคอยบัดเพิ่นสวมคอยบัดไฟห่อนวูวูไฟลุกแดงแดงหมอประยุนให้สิล่ำขึ้นแห้งบัดไฟสิใหม่ลำอยู่ในกองฟ้อนสิว่าจังไหนเท่ายุนก็สิว่าโอ้ยเดือนสามคอยลมไว้บ่อยอยากกินปันเขากีหลายเด้ท่านดีดีจังสีอยากลองปั้นกีเบิงเด พุ่นดิลำอยู่ในของฟันพุ่นดิ บัดชุมตายแล้วหลายเมื่อหลายวันก็สิลำอยู่ในโคกป่าหลอกสิลำเกี่ยวลำหยอกหมูผีคือกันผีตัวแม่ก็มีผีตัวผู้ก็มีโอ้ยลำเกี่ยวผีคือกันเราเว้ยบ่ธรรมดาเราเว้ยขั้นได้ไปเกิดสวรรค์ก็สิไปลำงานในพระอินทร์อีกอยู่สี่ลำเกี่ยวพวกหมูนางสุชาดาสุดทุ่มมานักสนมหาลอยสี่ลำเกี่ยวลำหอยใบหอยใบนมหาจังหนึ่งได้โยมเวกียาใบนานโลกหมอประยุนย่างสิโยกคอโอขึ้นลำบัดทางมือก็จะค้ำของสาวในหมอว่า หมดจกดากผู้สาวเลยเว้ย สีน้ำจับน้ำหยอสาวในเวจีถ้าพี่น้องยินดีทำบุญแจกเขาก็จังหลวงพ่อแจกมานี่เออเจ้าขันแจกบรรเทาจะหาเขาหาน้ำหาฉี่เทามาห้อยเด้หาบะเขียไม้
อุ้ย พ่อกำลังมาเข้ากันกันจะไปพร้อมกัน
<laughs> ว่าพญายุนสิไม่กินบ่สิว่า
บักเขียนี่ตัดเอาหยังพ่อเบิ่งอันใดมัน
โอ้ยมันก็สิมากันทุกว่า มากินน่ะมันสิมาเบิ่งก็สิเขียนเลขไว้ท่าเออขันจ้างขี้เทาสิก็สิเฮ็ดเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งว่ามีห้อยมากินบ่เอ้ยคันมีห้อยเราสิขีดเลขไว้บ่เขียนเลขไว้บ่ซั่นจ้ะเออคันไปเฮ็ดจังซั่นห้อยพอยายยุ่นก็สิเหยียบแม่มันขวมปึ๊บเลยเว้ยสิยืนเก่งๆแท่งฟ้อนแท่งลำหาจะหนึ่งได้ทำกรรมไว้หลายกว่าเหตุตายไปได้เป็นเปรตตามวัดตามว่าก็บ่เห็นคนมาจะลำเกี่ยวลำบ่อยนี่คือมักลำกันยังวะเออเจ็บปวดปวดขาอยู่นี่เลยแต่ว่าอดสมภาษา <laughs> ก็ไม่ค่อยบ่ปวดขาก็เตะแม่งไปสองเที่ยแล้วนี่ <laughs> นี่แหละพันจังว่าเฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังหยานยุนเลย
แต่มาแม่ลูกพอเสียยี่สิบบาท
ผมพังขาวกับบ่คือข้าวจีฟันไหลสี่โดนมามันลอนขาวพอนพอนแมนคิวขาวขึ้นแข็งผมเอวกะกลมหลังกะโกเวลาเดินความเจริญทางกายากะบ่มีกันแล้วมีแต่แนวขัดข้องไปใส่มากับบองคองต้องประคองจังอย่างใดเพราะคนเฒ่าอ่อนแห
เปิดกินเราเพียงเหรอ มันแรงกินต้มไก่ปะ กินแล้วไม่กินอีกแล้ว นั่นแหละ โซ่บอกคือโซ่คือขัน
ง
ฉันว่า
หมอลำเอ้ยบ่ได้สาบบ่ได้แสง เว้าก่อนคนชราอย่าโศกาโศกีเฮ็ดดีทำไว้จังว่าความเก็บไข่บ่ปานนี้มนุษย์โลกไผมีโชคจังได้เท่าถือไม่เท่าอยู่นาน
แจกมาเป็นหรอก ใจ เธอไปกระเป๋าเงินนะไปหาเธอ มันว่างกระเป๋าด้วย
สุขันอยู่บ้านก็ถือไม่เท่าเด้เด็กน้อยไม่ไงพอไงเจ้าก็ถือไม่เท่า สูนั่นละบุญว่าหลายสิบ่ได้ถือไม่เท่าฉันบอกคอยว่าเออสูจะดูถูกกูนะฉันดอกพนว่าเออเด็กเล็กเด็กน้อยหาเดือนหกเดือนก็ตายก็มีผู้เจ้าหนึ่งตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มีเด้อว่าสนอกแม่ตายทั้งกลมเคยเห็นมาหลายแม่ตายทั้งกลมทั้งแม่ทั้งลูกหมดทุกข์ละทมลาโลกหมดลมทับถมแผ่นดินนี่มันเป็นของธรรมดาเพราะไงเท่ากับเรื่องของพ่อใหญ่แต่จิตใจมันบ่เท่ามาเห็นสาวสวยๆบ่เทิงสูบเทิงเศร้าใจเป็นอย่างมึงบ่เท่ามึงเป็นบ้าบ่หรอ เออมันเถ่าว่าไรดิใจมันยังคึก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 แต่ว่ามันร่างกายมันสูงไปเอายาวลงเท้าลง เมื่อกองเพชรไปสักไหนเมื่อกองเพชร <laughs> เมื่อ เอาให้ละน้องจังมาตุ่มเตะตะละวังเวนเตะเต้นตุ่มเตะตะละวังวืนเตะเต้นละเตะเต้นตุ่มฟังน้ำแกงหลวงจังมาน้ำแกงกวงสาวสวงกันลอยจังบ่หอยสาวฟู่หยอกกันในน้ำพ่อผ่านกามท่าใบโบงกะกะมาไทยน้ำแห้งไหลมาน้ำลองเล่นปลาน้อยแห้งไหลจันกินไหลลอยไหลบนเปียกปลาซิวเด้อเพิ่นมาจะโดนคนตรงท้องแตกไตจังกับยุนล่ำมาจากไหนเป็นปลาซิวไปลอยน้ำมัวคือนั้นแล้วเตียนละตัวมือสู้มือแนวนั้นปะเธอ เอาให้ละน้องจังมาเตะเต็งเลงฟันไพ่เบิงขาบานเพิ่นว่าของน้องนานปลูกสันนำเพื่อกับบังบังเจ้าบังตัวทางตีปงบัดสีลงเสียงปงเพิ่นนำสาวตำกับไปแสงห้ำมันไงสีเกาใส่กระโปรงกินใส่ลมไงเด็กกระปิวมาเข้าทางในเพื่อกระโปรงสีกระโปรงสีกระโปรงเด้อนางเด้อสมบอสนน้ำมอนในสบายจังละว่าไข่เขาหันขั้นหยังไผว่าไข่เขาหันขั้นหอผมว่าลูกตาละผู้สาวสาปาขันนอนโดยคนพ่อเฮมมีน้ำนี่หน่อยหน่อยหนอมหน่อยสกทืน เอาให้ละนางขั้นละที่ไปเอาโซ่มาสาการยังขั้นละที่ป่าน้องทีมเสียไหลป่าอยู่แอะแองแอะเจ้าแกสาป่าท่านคู่ทอโกกับไปกงสองมือนำพวกผู้สาวยังกับไปจนเส้นเกินเกินเป้าเรือเกินทางสามือนำก้นก็ก้อนขึ้นซ้ำเลยบ่หัวซามัวแต่กลุ่มเบาป่าละประคำเบิ่งก้นเดี๋ยวบึงเป็นมูลลุนไม่มีแนวบังบักยุนไปแม่นทางหลังเห็นเป็นละผู้แน่คุณแน่จาก็ดำจาก็แหล่ถึงดังถึงมุมโตดเข้ากันเมื่อชุ่มปันตาแมวดังจะจังปังของดังทางในจะจังปันของดังทางในมันเป็นดำใดสีมันละจังดังจังดังเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เอาให้ละดังสั่งนันเด้อละบ่เอาน้ำล้างทางคนจางดำสั่งละบ่เอาสบู่โตมันสั่นแน่มาดันเด้อกันนเด้อดันเด้อมาให้แหลกเพิ่มเริ่มดำปื้อมากระใจหรือแม่นเป็นเสือเขียวนอนตะแฝงก้อนเกิดมาในชาติที่ถึงไล่ผุยงามขาจังละไปสาวลูกกะยามนาฝนเลงสาวลูกกะยามนาฝนเลงไม่ได้บทเพลงให้คางหินแหงตอมน้ำไหลย่อมดินจะปึงจือปือจือปือจือฟังเดินทางอันเตเสียงคือฮือลักมามือเฮาตั้งแต่สองมือเราดึงมาเลยปูตั้งว่าโคตรโคก็ไปนักถึงแก้ดึงย่อนักจึงเสียงโยมนำตัวน้อยกระตินเตพวดปัดดินดินฟงคนละกระตุกลงสัมมาน้ำเมียนนำโบสาวปล่อยสัมสร้างหินปอบจีด เอาให้น่ารังจังละภาษาสร้างหินสร้างผงโถแน่แนวดัดโกดโคงยงฟงหินบ่ไปทางสาวสร้างหินที่นำเท่งดาเท่งดากองก้นโลกแม่นพื้นกาตีนสินแห่งเพหินพายกันลังเข้าหาเพิ่นทางในกัดเข้าไปบนฮักกะแต่ห่างกัดเตะคนข้างแม่แย้มแย่หากไทยมือหนึ่งสาวพันพลามาหูตื่นเก่าเอาเจ้าเอาตาวันพวมคำพวมคำนึกนำเจ้านำกาจะบ่พ่อหน้าลูกเต็มกำเต็มกำหยวกน้ำเร็วฟาดหยวกแล้วสองสามบาทเป็นโยกขึงเจปึงบัดเช้ากบลงดึงอันล้มตีสินเปิดเลี้ยวเห็นเถียงป้าเดินทางจอกยอมยอตุปกาที่พ่องานหน้ามืออื่น เอาให้หน้าดังส่วนละวกาที่พ่องานหน้ามืออื่นนี่น่ะได้สามหมื่นจอเพิ่นคู่บาสาวลุงหน้าสาวลูกแกกาสาวหมอลำลูกกาเป็นแต่เอาแนวหนึ่งลูกติ่นเตะปืนคือสิบีดแล้วแอวโอ้คือเอวไม่ใหญ่ดำ เพิ่นมาจำไว้ซ้ำผมปงเฮาจอบัดดัดมาพ่อพ่อคือห้างกะหอกกูแต่ในไข่ดอกทางนอกูดน้ำจังมาก่อนลำใบสาวฟังได้แสงขั้นบ่จังสันก่อนคอย แม่นบ่มีก่อนคอยแม่นบ่มี เนินนาว เอามา เศร้าเฮา มา เศร้าเลย
อ่ะ